วิธีชนะอุปสรรคและทุกปัญหาการเงิน ความคิดเกี่ยวกับการเงินของคนส่วนใหญ่ สวัสดีค่ะ ครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมายยินดีต้อนรับค่ะ วิธีชนะอุปสรรคและทุกปัญหาทางการเงิน ความคิดเกี่ยวกับการเงินของคนส่วนใหญ่มีอะไรบ้าง หนึ่ง เงินคือความมั่นคง ถ้าคุณมีเงินเก็บในธนาคารมากพอ คุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณปลอดภัยที่มีหลักประกันอันมั่นคงนะคะ สอง เงินคือปัญหา ทัศนคติที่มองเงินเป็นปัญหาคือทัศนคติที่ผิดนะคะ เพราะเงินไม่ได้เป็นปัญหากับอะไรทั้งนั้น หากคุณมองเงินเป็นปัญหา ก็ไม่อาจทำให้อะไรดีขึ้นมาเลย เป็นมุมมองที่คอยทำลายตัวเองให้แย่ลงไปอีกนะคะ เมื่อใดที่คุณมองเงินในแง่ลบ คุณยิ่งจะหาเงินได้ยากมากยิ่งขึ้น ความคิดเกี่ยวกับเงินข้อที่สามนะคะ เงินคืออำนาจ คนส่วนใหญ่มักจะนับหน้าถือตายกย่อง ยอมเชื่อฟังคนร่ำรวย ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน หรือกับใครก็ตามนะคะ คนร่ำรวยมีอำนาจ ซื้อได้ทุกอย่างได้ตามใจปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือมิตรภาพ ถ้าคุณมีฐานะทางการเงินที่ดีนะคะ มันจะสามารถช่วยผลักดันคุณให้บันดาลสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นได้ตามต้องการ สี่ ค่ะ เงินคือคำมั่นสัญญา เงินคือคำมั่นสัญญาที่คนเรามีต่อกัน เป็นคำมั่นสัญญาที่ต้องทำตาม และเป็นผลพวงจากการมองธนบัตรพวกนั้นนะคะ และเมื่อคุณยอมรับธนบัตรมา นั่นก็หมายความว่าคุณกำลังยอมรับคำมั่นสัญญาในเรื่องเหล่านั้นนั่นเองนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ เงินคือพละกำลัง ทุกขณะที่คุณใช้พละกำลังเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินทอง ความร่ำรวย ก็เท่ากับว่าคุณเอาเวลาช่วงนั้นๆไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน ก็เท่ากับว่าเงินจึงจะมีค่าเปรียบได้กับพละกำลังนั่นเองค่ะ เรามาทำความเข้าใจเรื่องกระแสการไหลของเงินกันค่ะ เงินคืออะไรบางอย่าง ข้อเท็จจริงก็คือ ถ้าเราเชื่อว่าเงินคืออะไร และมีตัวตนอยู่จริงในฐานะที่เงินเป็นอะไรบางอย่าง มันจะต้องอยู่ภายใต้กฎทางฟิสิกส์ เช่นเดียวกับอะไรบางอย่าง อย่างอื่นด้วยเช่นเดียวกัน ทุกอย่างย่อมเป็นไปตามกฎ ในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด เซอร์ไอแซค นิวตัน ได้ประกาศให้ทุกคนทราบถึงสิ่งที่รู้จักกันในเวลาต่อมาว่าเป็นกฎว่าด้วยการเคลื่อนที่สามของนิวตัน กฎทั้งสามข้อนี้พูดถึงผลกระทบวัตถุที่ได้รับจากการกระทำของแรงต่างๆ ซึ่งได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นสูตรสำเร็จที่ใช้ความเข้าใจและคาดการณ์การเคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำ ภายใต้ปฏิสัมพันธ์ทางกายภาพที่พบได้ในวัตถุทั่วไป กฎของนิวตันทั้งสามข้อมีดังนี้นะคะ กฎข้อที่หนึ่ง วัตถุจะอยู่นิ่งกับที่ เว้นเสียแต่ว่ามันจะถูกกระทำโดยแรงอีกหนึ่งแรงที่มีกำลังมากกว่า สอง วัตถุจะเริ่มเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันกับแรงที่มีกำลังมากกว่า ซึ่งกำลังกระทบกับมันอยู่ สาม ทุกๆแรงกระทำจะถูกต้านด้วยแรงที่มีกำลังเท่าๆกัน สาระสำคัญของกฎสามข้อนี้ก็คือ สมมุติว่าถ้าเรามีวัตถุชิ้นหนึ่งที่มีแรงกระทำต่อมันในทิศทางหนึ่ง และในขณะเดียวกันมันก็จะต้องมีแรงต้านอยู่อีกทิศทางหนึ่งด้วยเช่นกัน นี่คือคำอธิบายของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับวัตถุทุกชิ้นในจักรวาลนี้นะคะ กฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์เหล่านี้จะต้องนำมาใช้กับเงินได้ เหมือนกับสามารถนำมาใช้กับอย่างอื่นบนโลกใบนี้ที่มีสถานะอะไรบางอย่างด้วยเช่นเดียวกัน เงินกับสิ่งของอย่างอื่นก็เหมือนกับตรงที่มันไม่อาจดำรงอยู่ อย่างแยกขาดจากสิ่งใดได้เลย และเงินก็กำลังถูกแรงจากทั้งสองฝั่งกระทำใส่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน แรงผลักต่างๆส่งผลต่อการไหลของเงินยังไง แรงดูดก็คือแรงที่ดึงดูดเงินเข้ามาหาคุณ และแรงผลักก็คือแรงที่คอยผลักเงินให้ห่างออกจากตัวคุณ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าคุณคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินในด้านลบนะคะ แรงผลักของคุณก็จะมาก ส่วนแรงดึงดูดก็จะน้อยลง เมื่อคุณคิดเรื่องใดก็ตามนะคะ ในด้านลบ สิ่งที่คุณต้องการก็จะลดน้อยลงไป แรงดึงดูดก็จะลดลงไปนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูกันว่ากระแสการไหลของเงินเป็นยังไง ถ้าแรงดึงดูดมีกำลังมากกว่าแรงผลัก เงินก็จะไหลเข้ามาหาคุณ แต่ถ้าแรงผลักมีมากกว่าแรงดึงดูด ชีวิตของคุณก็จะมีแต่เงินที่ไหลออกไปเรื่อยๆ วิธีแบบสองแรงเสริมนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยเทคนิคสองอย่างเท่านั้นนะคะ ที่แยกจากกันไม่ได้ก็คือ การเพิ่มแรงดึงดูด และการลดกำลังแรงผลัก วิธีนี้จะมีผลต่อแรงดูดและแรงผลักโดยตรง ไม่ว่าคุณจะมีสถานะทางการเงินยังไงนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาในการเก็บออม หมายความว่าเงินกำลังไหลออกจากตัวคุณ แต่ถ้าหากเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างเกี่ยวกับการไหลเวียนของเงินเข้ามาในชีวิต คุณทำอยู่สองอย่างก็คือ เพิ่มแรงดึงดูดให้มากที่สุด และลดแรงผลักให้น้อยที่สุด กฎแห่งการดึงดูดก็คือ การที่เราคิดภาพหนึ่งภาพใดล่วงหน้า จะช่วยให้ปรากฏภาพนั้นเป็นความจริงขึ้นมาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ